สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องพงหกหกหกทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาชม อัลบั้มพระสวยๆที่เราเอาออกมาโชว์ให้ท่านได้ชมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สิบสี่นะครับที่นำพระเหรียญในอัลบั้มนะครับออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับเหรียญแรกเลยนะครับก็เป็นเหรียญของ หลวงพระครูนิรัต นิพระครูนิสัยจิรคุณนะครับหรือหลวงพ่อโอดนะครับ วันนี้ผมก็ทำแสงให้เพื่อให้สว่างเพื่อให้ท่านเห็นก่อนนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะได้ชม ดูเหรียญนั่นก็ให้ผมถ่ายจัดส่งให้ได้นะครับนะครับ อันนี้เป็น ออกที่วัดจันเสนนะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วเหมือนกับว่าเหรียญ ดอกจันนะ เป็นเหรียญเหมือนดอกจันนะครับ อันนี้ท่านต้องชมนะครับข้างหลังก็จะเป็นยันของหลวงพ่อ หลวงพ่อโอดนะครับ วัดจันเสนนะครับ ครับ ไปเหรียญที่สองนะครับจะเป็นเหรียญของพระครูวรธรรมาภิรักษ์นะครับ รุ่นธุดงค์นะครับวัดฤทธิ์ทองหรือว่าวัดสแกลาบนะครับจังหวัดลพบุรี นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่เป็นรุ่นธุดงค์ นะครับ ก็ให้ท่านดูเร็วหน่อยนะครับนะฮะ เหรียญต่อไปครับอันนี้ก็เหรียญจะมี บินหน่อยนะครับเพราะว่า นะ เหรียญพระครูนิสิต อ่าไม่ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ เหรียญหลวงปู่ขันนะครับ นะ เหรียญของหลวงปู่ขัน โชติโกนะครับวัดหนองพังนาคจังหวัดชัยนาทนะครับ รุ่นอายุแปดสิบสองปีนะครับ เหรียญผมก็เก็บไว้ อันนี้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ นับถืออยู่มากมายนะครับ เหรียญต่อไปครับเป็นเหรียญของ พระอาจารย์นิสิตนะครับฐานฐานสัมปันโนนะครับวัดทรัพย์น้อยธรรมรัศมีนะครับ วัดทรัพย์น้อยธรรมรัศมีก็จะมีโค้ดนะฮะ ผมก็ ก็จะมีโค้ดตอกนะฮะ นะครับข้างหลังก็จะตอกว่าวกนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็น พระพุทธรัศมีนะครับศรีสวัสดิ์นากูล ออกมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญอันนี้ผมได้มาผมก็จำไม่ได้นะครับนะว่าได้มาจากที่ไหนแต่ไปงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ นะ พระครูวิเศษรัตนคุณนะครับหลังยันตุ๊กตานะครับ ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ นะครับ ให้ให้ดูเร็วหน่อยนะครับ นะ ไปครับเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอนนะครับรุ่นเสาห้านะครับ เหรียญนี้ก็ เป็น เป็นรุ่นที่เขาสร้างพิเศษนะครับนะ สร้างจำนวนน้อยนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อปลุกเสก ที่ใช้เวลานานนะ ใช้เวลาในในการปลุกเสกนานมากนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นที่ต้องการ เขาเรียกว่าเหมือนว่าเหรียญเนี่ยก็มีประสบการณ์ของผู้ที่นำไปใช้นะ ก็เป็นเหรียญประสบการณ์ของท่านนะครับ ที่ขึ้นชื่อนะครับอันนี้ออกมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญต่อไปครับ เหรียญ หลวงพ่อเขียนนะครับวัดกระทิงนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพรแปดประการจังหวัดจันทบุรี นะครับ อันนี้เป็นเป็นรูปหล่อเหมือน เป็นยังไงมันนูนๆนะครับเหรียญจะนูนๆเป็นรูปหล่อของพระองค์องค์ท่านนะครับ นะเพราะว่าเป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะเป็นเกจิ นะครับที่ขึ้นชื่อ นะของจังหวัดจันทบุรีเลยครับ นะเป็นอดีตเจ้าวาดวัดกระทิง นะ ก็เป็นที่กล่าวขานกันครับว่าท่านนะมี เหมือนมีญาณบารมีในเรื่องของ ภาวนาจิตอย่างเงี้ยครับ นะเป็นเรื่องของการภาวนาจิต นะ ก็สามารถที่จะ อะไรเขาเรียก มีญาณอันแก่กล้านะครับสามารถระงับแบบ ไม่ให้สัตว์อะไรพวกนี้ออกมาในช่วงที่ฤดูที่เขาปล่อยให้คนไป กราบสักการะบูชาที่บนเขาคิชกูฏนะครับ นะ แล้วก็ท่านก็มีในเรื่องของในเรื่องของ อ สามารถอย่างรู้ดินฟ้าล่วงหน้านะครับ แล้วก็เป็น พวกชาวบ้านหรือพวกที่นับถือท่านก็ คิดว่าท่านเนี่ยหายตัวได้เดินเพราะท่านเดินเลือดเร็วจนชาวบ้านตามไม่ทันนะครับ ก็ให้ท่านดู เหรียญองค์นี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะ นะ เหรียญของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ บางคนก็บอกว่า เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญย้อนยุคนะฮะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับนะไม่ใช่หลวงพ่อเดิม ท่านสร้างนะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะครับสร้าง นะ หลวงพ่อน้อย เจ้าอาวาสนะ สร้าง เหรียญของหลวงพ่อเดิมมาเพื่อเอาไว้แจกจ่าย ให้กับญาติโยมที่มากราบสักการะบูชาท่านนะครับ หรือว่าเอาไว้แจกจ่ายเวลาคนมาทำบุญ นะตามกำลังศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ นะก็นะ นะเหรียญนี้ก็สร้าง นะก็จะเห็นทั่วไปนะครับ ถ้าไปทำบุญก็จะได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเหรียญที่ ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมสร้างนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด นะครับอันนี้นั้นสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะแต่เหรียญอื่นนะผมไม่รู้นะครับอันนี้ก็ต้องท่านก็ต้องอ พิจารณาดูนะครับ นะ เพราะผมก็ไม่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 ชำนาญ ในเรื่องของแต่อันนี้ก็คือได้มานะครับได้มาก็เอามาเก็บใส่อัลบั้มไว้นะเก็บใส่อัลบั้ม ที่ผมมีอยู่นะครับก็ ก็เอาออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ นะครับซึ่งพระนี่ก็มีจำนวนมากมายนะครับนะครับก็ มีโอกาสก็จะมาเปิดให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับก็ฝากให้ท่านได้กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการชม คลิปในต่อๆไปนะครับเพราะเหรียญที่เอาออกมาให้ท่านชมเนี่ยผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเอ่อ เป็นพระจริงพระแท้พระอะไรเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ แต่รู้ว่าผมเนี่ยก็คือได้มานะครับได้มาก็คือว่าแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญก็จะเก็บ นะครับ เก็บ สะสมไว้อย่างเดียวนะครับ แต่นี้ถ้าใครอยากจะได้ไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะฮะ ก็สามารถที่จะมา ชี้แนะหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ผมได้รับทราบนะครับเพราะว่าผมเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่อง ของเหรียญของอะไรเท่าไหร่นะฮะคือไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ นะก็จะเก็บไว้ก็คือเป็นพระที่ผม เก็บ เพื่อไว้บูชานะครับแต่นี่ว่าพออยู่มาก็ ดูเยอะเยอะ ก็เอาออกมาให้ท่านได้ชมกันเผื่อท่านถูกอกถูกใจก็ติดต่อได้นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้นะครับอาจจะถูกใจท่านบ้างนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ